ทุกคนที่โลตัสอยุธยาแสงสวยมากเลยทุกคนดูดิ ขาวจั๊วเลย วันนี้การตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พาแม่มาหาหมอทุกคนแม่ไม่สบายนะคะ ก็เลยรีบตื่นแต่เช้านะคะ ออกมาเลยทุกคน นี่วันนี้เรามากินปาท่องโก๋ที่โรงพยาบาลทุกคน วันนี้สั่งชาเขียวมะลิทุกคน อันนี้เป็นแกงพะแนงทุกคน นี่ หมูอยู่กี่ชิ้น ส่วนของเราเป็นต้มยำ ร้อน
สับปะรด เฉาก๊วย
ใครตามขึ้นด้วยให้จบ
เนี่ยก็เวลาผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยชอบมาเล่นกันจังเลยทุกคนก็เลยแต่งหน้ากันบนรถไปเลยจ้านี่นะคะ ก็ตบตบตบนะคะ cushion นะคะ ทุกคนหลังจากตบเสร็จเนี่ยเราก็ใช้ blush on เนื้อครีมนะโอ้ยตกอีกแล้ว blush on เนื้อครีมอันนี้นะคะ ก็ทาแก้มทาอะไรไปเสร็จแล้วทาปากด้วยลิปกาล่าน่าจะใช่แล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ยอะไรอีกเนี่ยโอ้ตบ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 ให้มันหน้ามันวาวๆแล้วนี่อันนี้ก็คือทาอะไรเรียกว่าแป้งสีชมพูเออเสร็จแล้วหน้าไม่ชมพูสักทีเนี่ยมันก็เลยต้องปัดอะไรเนี่ย blush on อันนี้เป็นเนื้อ liquid เปล่าๆเออมันดูสีชมพูขึ้นมาแล้วมันก็ดีขึ้นมาหน่อยทาคิ้วทาคิ้วคิ้วเนี่ยก็เขียนเสร็จละ
วันนี้นะคะ ตอนเย็นเราก็มาเดินเล่นที่โลตัสอยุธยาทุกคน โคตรนี่มันลูกอะไรเนี่ย มันมีเต็มเลย นี่นะคะ วันนี้เหมือนโลตัสจะมีงานทุกคน น่าจะเป็นงานแบบ พวกต้นไม้ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามากินชาไทยกาลเกตกันทุกคน วันนี้มีลุงกินน้ำด้วย วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่แม็คโครทุกคนเราจะมาซื้อของเข้าบ้าน อันเนี้ยนะ
มันเร็วขนาด